ส่วนที่ทางเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับก็ได้ลงพื้นที่ในการตรวจร้านขายประทัดและก็ดอกไม้ไฟก่อนช่วงเทศกาลตรุษจีนพร้อมขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนเล่นประทัดอย่างระมัดระวังครับ และว่าพลตำรวจโทสาครทองมุนีนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องก็ได้ลงพื้นที่ตรวจร้านขายประทัดพลุและก็ดอกไม้ไฟที่บริเวณถนนสามชัยถนนสุประสานรังสรรค์ลาดกิมยงและบริเวณใกล้เคียงเพื่อรณรงค์และก็ขอความร่วมมือการขายสินค้าและประทัดในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่กำลังจะมาถึง นอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ได้ลงพื้นที่ให้ความรู้และก็แนวทางการบรรเทาเหตุเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้จากการจุดประทัดหรือว่าดอกไม้ไฟนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ถังดับเพลิงเพื่อเข้าระงับเหตุเพลิงไหม้ที่ถูกต้องรวมถึงเตือนผู้ประกอบการร้านขายประทัดควรมีสัญญาณเตือนภัยหรือว่ามีถังดับเพลิงที่ใช้งานได้นะครับติดตั้งอยู่ภายในร้านเพื่อความปลอดภัยด้วย
พร้อมกันนี้นะคะก็ยังได้พบปะพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าและก็ประชาชนที่บริเวณตลาดกิมยงอย่างเป็นกันเองด้วยนะคะรวมทั้งขอความร่วมมือค่ะให้ประชาชนนะคะใช้ประทัดพลุหรือว่าดอกไม้ไฟในการเฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยอย่างระมัดระวังเพื่อป้องกันและก็ลดอุบัติเหตุจากการจุดดอกไม้เพลิงแล้วก็ในห่วงเทศกาลตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงนี้ด้วยนะคะ